สวัสดี Brain Coder หลังจากที่สัปดาห์นี้เราได้เรียนเกี่ยวกับ Dimensionality Reduction เนี่ย เราก็มาสรุปกันนิดหน่อยละกัน ว่าในสัปดาห์นี้เราเรียนอะไรไปบ้าง อ่ะ ในบทเรียนเนี่ยเราได้พูดถึง Principal Component Analysis ก็คือ PCA แล้วก็ได้แสดงตัวอย่างลงไปด้วยในข้อมูลที่เป็น Clock Drawing Data แล้วก็วิธีการที่เรียกว่า Uniform Manifold Approximation Projection เนี่ยเราได้ทดลองเอามาใช้ใน Clock Data เหมือนกัน แล้วต่อมาเนี่ยสำหรับบางคนอาจจะได้เข้าไปศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับวิธีที่อาจารย์นำเสนอไว้ก็คือ T-Distribute Stochastic Neighbor Embedding หรือว่า t-SNE Potential of Head Diffusion of Affinity Based Trajectory Embedding หรือ FADE Recap ไปยังบทเรียนที่เราได้เรียนเกี่ยวกับเรื่อง Nonlinear Method เนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าข้อมูลเดียวกันก็คือ MNIST Dataset เนี่ยถ้าเราเอามาลองเป็นวิธีการ Reduce Dimension ด้วย PCA หรือว่า Reduce Dimension ด้วย UMAP เนี่ยเราจะพบว่าการกระจายตัวของ class เนี่ยมันมีการกระจายตัวหลังจากที่ถูก Reduce Dimension เนี่ยไม่เหมือนกัน ซึ่งก็มีการพูดถึงในบทเรียนแล้วแหละว่าแต่ละวิธีเนี่ยก็จะมีข้อดีข้อเสียที่ต่างกันอย่างไรอ่ะต่อมาเดี๋ยวผมขอยกตัวอย่างเพิ่มเกี่ยวกับการใช้ Dimensionality Reduction ในการศึกษาเกี่ยวกับสมองและกันในเรื่อง Navigation ในที่นี้เราก็ยกตัวอย่างเกี่ยวกับการทำงานของสิ่งที่เรียกว่า grid cell แล้วกัน grid cell ถ้ามองง่ายๆก็เหมือนกับการที่เราตี grid บนห้อง ไอ้ grid cell เนี่ยจะทำหน้าที่เป็นตัวที่จะบอกตำแหน่งว่าเรากำลังเคลื่อนที่อยู่ตำแหน่งไหน ในบริเวณที่เรากำลังอยู่ การทำงานของ grid cell เนี่ยก็ค่อนข้างเรียบง่ายแล้วกัน ถ้าเราพิจารณาแค่เฉพาะตัวเดียว ก็คือ grid cell เนี่ยมันก็จะสร้างเป็นจุดๆไว้ว่าถ้าเราเดินไปถึงจุดไหนแล้ว มันก็จะส่งกระแสประสาทออกมา อย่างเช่นทางรูปซ้ายนี้ เราก็จะเห็นว่าอันเนี้ยเราลองพิจารณาให้กรอบสี่เหลี่ยมเล็กๆเนี่ยเป็นห้องเราเลยก็ได้ เป็นห้องขนาด1คูณ1และถ้าเราเดินไปที่บริเวณไหนของห้องก็ตาม ถ้าเป็นจุดที่ grid cell นั้นจะมีความจำเพาะไว้ เซลล์นั้นก็จะส่งกระแสประสาทออกมา ซึ่งในรูปขวาเนี่ยก็เป็นการทดลองที่ตรวจวัดการทำงานของ grid cell ของหนูที่กำลังเคลื่อนที่อยู่ในห้อง1คูณ1เนี่ยหลายๆเซลล์ ซึ่งทั้งหมดเนี่ย139 เซลล์เรียงได้เป็นรูปทางขวา ก็จะเห็นว่าแต่ละเซลล์เนี่ยมันก็ทำงานจำเพาะต่อจุดบางจุดที่แตกต่างกันไปในห้อง แล้วข้อมูลทั้งหมดของเซลล์ grid cell ทุกตัวรวมกันเนี่ยก็จะเป็นตัวที่บอกตำแหน่งว่าหนูกำลังอยู่ตรงส่วนไหนของห้อง ซึ่งในการทดลองจริงเนี่ยเขาก็คือปล่อยหนูเข้าไปในห้องขนาด1คูณ1เมตรเลย แล้วก็ปล่อยให้หนูวิ่งเข้าไปแล้วก็มีกล้องจับว่าหนูเนี่ยอยู่ที่ตำแหน่งไหนในเวลาเท่าไหร่ และแต่ละตำแหน่งแต่ละเวลาของการทดลองเนี่ยเขาก็จะวัดว่าสัญญาณของสมองที่ออกมาจาก grid cell แต่ตัว 139 ตัวเนี่ยมีค่าเป็นเท่าไหร่บ้าง ซึ่งข้อมูลที่ออกมาเนี่ยก็จะมี 139 มิติแน่นอน แล้วต่อมาเนี่ยเขาก็ลองเอาข้อมูล 139 มิติเนี่ยแหละมา reduce dimension ก็คือทำให้จำนวนมิติลดลง ด้วยวิธีการพิเศษ ซึ่ง เราได้ข้อมูลที่ออกมาเป็นรูป torus อย่างนี้ ก็คือการทำงานของสมอง ทุกอัน 139 มิติเนี่ยสามารถเอามาเรียง ข้อมูลที่อยู่ใกล้ๆกันได้เป็นรูป torus ทีเนี้ยจากการทดลองเนี่ยเราได้รูปทางซ้ายมือเข้ามา ก็คือเราเอาการตอบสนองของ grid cell ทั้งหมด 139 เซลล์เนี่ยมาลดจำนวนมิติได้เหลือ 2 มิติ แล้วตรงกลางเนี่ยเป็นข้อมูลว่า grid cell ในเวลาทั้งหมดเนี่ย ในการทดลองทั้งหมดเลย โดยที่ไม่สนว่าตอนนั้นอยู่ตรงไหน grid cell แต่ละตัวเนี่ยมีการตอบสนองต่อตำแหน่งของห้องเท่าไหร่ แล้วทางรูปขวาเนี่ยก็เป็นการทำงานของ grid cell ว่ามันควรจะมี variation ในด้าน scale orientation แล้วก็ phase ก็คือ grid cell แต่ละตัวเนี่ยมันควรจะมีระยะห่างของจุดที่มันตอบสนองเนี่ยแตกต่างกัน แล้วก็จะมีเซลล์บางตัวที่มีการเรียงตัวของจุดที่มันตอบสนองเนี่ยไม่เหมือนกัน ก็คือมีมุมห่างกันนิดหน่อย แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยอาจจะเป็น phase ก็คืออาจจะเป็น grid cell ที่มี scale แล้วก็ orientation เหมือนกัน แต่ว่าวางตัวเหลื่อมกันนิดหน่อย แล้วก็ทั้ง 3 ตัวนี้ทั้ง scale orientation phase เนี่ยทำให้ grid cell เนี่ยสามารถบอกได้ว่าตำแหน่งของ เราเนี่ยหรือตำแหน่งของหนูในการทดลองเนี่ยอยู่ตรงไหนของห้อง เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยไอ้รูปทางซ้ายมือที่เป็น torus เนี่ยแล้วก็รูปทางขวามือ หรือว่ารูปตรงกลางเนี่ยจริงๆแล้วมันก็ควรจะเป็นสิ่งที่ represent information เหมือนกัน ก็คือมีข้อมูลชุดเดียวกันที่บอกตำแหน่งของเราว่าอยู่ในห้องตรงไหน เพราะฉะนั้นถ้าเราลองพิจารณาเนี่ย สิ่งที่เรียกว่า orientation เนี่ยถ้าเราพอตออกมาเนี่ยได้รูปขวา ก็คือ orientation เนี่ยมันควรจะมีความที่มันเป็น loop ก็คือที่0กับ 360 องศาเนี่ยมันควรจะได้ค่าเท่ากัน เพราะเราหมุนตัวรอบนึงเราก็จะเห็นห้องเหมือนเดิม อ่ะก็จะมีความเป็นวงกลมอย่างนี้ แล้วทีนี้ถ้าเรา orientation มา พิจารณาร่วมกับสิ่งที่เรียกว่าเป็น phase คุณสมบัติของ phase เนี่ยก็จะเหมือนกับคุณสมบัติของ orientation เลย เพราะว่าถ้าเราเลื่อน เซตของจุดที่มีความห่างก็คือมีสเกลเท่ากัน แล้วก็ orientation เหมือนกันเป๊ะๆเนี่ย ถ้าเราเลื่อนออกห่างจากกันไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะ มีระยะหนึ่งที่มันทับกับจุดเดิม เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยสิ่งที่เป็น phase เนี่ยมันก็จะมีการวนกลับมาค่าเดิม หรือว่าวนกลับมาที่ลักษณะเดิมเหมือนกัน เมื่อเราเอา ลักษณะของ grid cell ที่มันมี variation ใน scale orientation แล้วก็ phase เนี่ยเราเอาเฉพาะ orientation กับ phase มาพิจารณาเนี่ยเราก็จะพบว่า space ของ information ที่ represent ผ่าน grid cell ใน orientation กับ phase เนี่ยสามารถมองว่าเป็น torus ได้เหมือนกัน ความพิเศษของ torus ที่เจอในทั้งผลการทดลองแล้วก็ในการคิดมิติแบบง่ายๆของเราเนี่ยก็คือ torus เนี่ยถ้าเรามองเข้าไปลึกๆเนี่ยใกล้ๆ สมมุติว่าเราไปใช้ชีวิตบน torus เลยเนี่ย เราก็จะมองเห็นแค่ว่า เราอยู่บนโลก2มิติ ซึ่งในการที่เราเข้าไปในห้องห้องหนึ่งเนี่ยแล้วเราบอกตำแหน่งของเราได้ในห้องนั้นเนี่ย ถ้าคนภายนอกมองก็อาจจะบอกว่าเป็นตำแหน่ง x y ซึ่งเป็น2มิติ คนที่อยู่ข้างในก็ บอกด้วยพิกัดแบบอื่นแล้วกันอาจจะเป็นพิกัดที่ถูกสร้างขึ้นมาจาก grid cell แต่ว่าพิกัดเนี้ย information ของมันก็มีแค่ 2 มิติเหมือนกัน โดยที่เรียงตัวกันเป็นรูปทอรัส จากบทเรียนที่ผ่านๆมาทั้งใน tutorial แล้วก็ใน intro outro เนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าตัว dimensionality reduction เนี่ยก็มีประโยชน์หลายอย่าง ช่วยในการแสดงผลข้อมูล อย่างที่ 2 ก็คือช่วยการเอามิติที่ซ้ำซ้อนออกหรือข้อมูลที่ไม่จำเป็นออก อย่างที่ 3 ก็คือช่วยลดการคำนวณที่ไม่จำเป็น เพราะว่าถ้าจำนวนมิติข้อมูลลดลง ก็มีข้อมูลที่น้อยลงในการคำนวณ เราอาจจะใช้เวลาคำนวณน้อยลง หรือว่าใช้ทรัพยากรในการเก็บข้อมูลน้อยลง อย่างสุดท้ายก็คือเราอาจจะใช้ dimensionality reduction เนี่ยเพื่อที่จะดึง หรือว่าสร้างชุดข้อมูลที่สำคัญเท่านั้น อย่างเช่น ในข้อมูลรูปภาพเนี่ยเราอาจจะดูแค่พิกเซลบางพิกเซลที่สำคัญที่สุดในการทำสิ่งที่เราสนใจ หรือว่าเราอาจจะสร้างเป็นมิติที่พิเศษขึ้นมา อย่างเช่น PCA ที่เราสร้างมิติที่สำคัญที่สุดออกมาจากแกนที่เรามีแกนแรก ๆ อยู่แล้ว ซึ่งในอรรถประโยชน์สุดท้ายที่เราสามารถนำ dimensionality reduction ในการดึงเฉพาะมิติที่สำคัญ หรือว่าสร้างมิติใหม่ ๆ ที่มีความ informative มากกว่ามิติแบบเดิมเนี่ย เรานับสิ่งนี้ว่าเป็น feature extraction หรือเปล่านะ เราสามารถเรียนได้ในบทเรียนถัดไปเกี่ยวกับ machine learning ซึ่งในบทของ dimensionality reduction เนี่ย เราก็จะสอนเพียงเท่านี้ แล้วก็ขอให้ Brain Coder ทุกท่าน มีความสุขกับการเรียนในบทเรียนถัดๆไป